สี่ห้าสามหนึ่งหนึ่ง ใครปังบ้าง สรุปเปิดเทอมใหม่พร้อมไปต่อ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนคือเก่าเนาะค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ สบายดีค่ะพี่น้อง พบกันนะคะ หลังวันเข้าพรรษาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าสู่ เข้าพรรษาแล้วเนาะค่ะ สามเดือนนะคะ ท่านผู้ชม ผู้ใดใดไปทำบุญ ทางไกลๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปหาไปต่างจังหวัดเนาะค่ะ ไปเฮ็ดบุญบ้านก็ยินดีนำเนาะค่ะ หยุดยาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้นะคะ หยุดยาวนานมากเลย หก วันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยก็ปิดเทอมอยู่บ้านค่ะพี่น้อง ส่วนแม่ม่อนนะคะ บ่ได้ไปไกลค่ะพี่น้อง ค่าน้ำมันแพงเนาะค่ะ ค่าแห้งบ่เหลือค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับปีนี้ทำบุญใกล้บ้านเนาะค่ะ อยู่วัดนิ่มนี่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ยินดีปรีดานะคะ กับทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ ที่สุขสมหวังในงวดนี้นะคะ หลังจากประกาศผลสอบออกไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ และก็เป็นกำลังใจให้นะคะ กับทุกคนทุกท่านที่ผิดหวังและก็พลาดหวังเนาะค่ะ ชีวิตเรายังมีงวดหน้าเสมอเนาะค่ะ ไม่ท้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ งวดนี้ค่ะ แม่ม่อนก็ มันน้อยๆค่ะพี่น้อง พอได้ปนเนาะค่ะ พอได้ทุนคืนค่ะพี่น้อง พอได้ว่าจ่ายค่างวดเลขเนาะค่ะ พอดีงานบ่มีงานบ่หลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมาดูนะคะว่าประกาศผลสอบออกมาก็คือ สองหกศูนย์สี่ห้าสาม เนาะค่ะ รางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายก็คือ หนึ่งหนึ่ง นะคะพี่น้อง และก็รางวัลต่างๆก็ตามนั้นนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ ปังน้อยนะคะพี่น้องเนาะ เข้ากันน้อย แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็ให้เข้าไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม อย่างชุดนี้นะคะ ของยายแลชุดหนุมานนะคะ ที่แม่ม่อนบอกว่าเพิ่นเคยปังนะคะ เจ็ดสามสามเจ็ด เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็ปังอีกเช่นเคยนะคะ มาครบสามตัวเลยนะคะ ก็คือ สามห้าสี่ นะคะ เราต้องจอบแนมชุดนี้ดีๆเนาะค่ะ ส่วนเลขออกกำลังกายเพิ่นก็ปังที่เลขสี่เนาะค่ะ เลขกำลังวันก็คือ หนึ่งหนึ่ง ค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ม่อนเอามาฝากพี่น้องแค่ชุดหนุมานนี่แล้วก็ชุดโรงทานเนาะค่ะ และปังสามตัวอีกชุดหนึ่งก็คือแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะคะที่ให้สามห้าสี่มาเนาะค่ะชุดนี้นะคะแอดนางฟ้าน้อยก็โพสต์บ่อยมากนะคะสำหรับงวดนี้พี่น้องพร้อมเลี้ยงเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่เนาะค่ะกับบ่มีโศกบ่มีบุญนำเพิ่นค่ะพี่น้องเห็นแต่ว่าบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเอามาฝากพี่น้องอยู่เนาะค่ะพี่น้องปังบ่เนาะค่ะ ชุดนี้เป็นแนวทางของแอดชินจังจอมแก่นนะคะท่านผู้ชมเพิ่นกับปังสามห้านะคะเข้าบ่อยเดินดีเนาะค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ และเลขของย่าศรีปทุมมานะคะก็เข้าอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับงวดนี้เข้าที่สามห้านะคะ เป็นสองตัวกลับบนนะคะ และสำหรับเลขในตารางชุดนี้นะคะท่านผู้ชมก็เข้าบ่อยเดินดีนะคะงวดนี้มาครบสามตัวบนเลยนะคะสี่ห้าสามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขล็อกชุดนี้นะคะให้ล่างขึ้นบนเนาะค่ะห้าสามตรงๆเนาะค่ะเข้าซ่องหัวติดแล้วเนาะค่ะใบนี้นะคะ แม่นมากขั้นเทพนะคะแม่นอีกแล้วนะคะสองตัวล่างตรงๆหนึ่งหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งชุดก็ของอาจารย์หนุ่มเหนือนะคะเข้าห้าสามนะคะสองตัวบนตรงๆเนาะค่ะ ส่วนเลขพ่อเจริญศิลป์นะคะก็มีห้าสามเหมือนกันนะคะแต่ตัวเน้นเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่งวดนี้เข้าน้อยเพราะว่าคนจะเป็นเล่งที่แปดสามเนาะค่ะแปดสาม เก้าสาม หกสามเนาะค่ะ และชุดนี้นะคะเป็นเด่นล่างของแอตตานะคะให้หนึ่งหนึ่งก็เข้าหนึ่งหนึ่งเลยนะคะให้ล่างออกล่างเนาะค่ะ ชุดต่อมาค่ะใบฟ้าของอาจารย์กรกาลสินธุ์นะคะเข้าที่สามห้านะคะสองตัวกลับบนเนาะค่ะเข้าสามงวดติดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง และก็มาปิดท้ายกันที่แนวทางของแอดบีนะคะแอดบีเข้าชุดนี้นะคะให้รูดหนึ่งนะคะให้หนึ่งหนึ่งเม็ดเดียวเนาะค่ะให้บนลงล่างเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าชุดน้อยชุดน้อยหางเนาะค่ะเราก็ซื้อบนกันล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะหรือว่าจะเน้นทั้งบนและล่างก็ไม่เสียหายเนาะค่ะเลขบ่ได้กลับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดซุยนะคะแอดซุยก็เข้าอีกแล้วค่ะเป็นสี่งวดติดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะสามห้านะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะส่วนตัวแลนก็เข้าไลฟ์ทันไลฟ์อาจารย์อยู่เนาะค่ะแต่ว่าส่วนมากตัวเจาะจะไม่เข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะและก็มาดูแนวทางชุดใหม่ของแอดสุยกันเลยนะคะสิบหกเดือนแปด หกหกนี้แอดสุยให้แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้าและสามห้านะคะพี่น้องสังเกตดีๆค่ะพี่น้องศูนย์สาม ศูนย์ห้า สามห้าแอดสุยก็ยังติดไว้อยู่เนาะค่ะ และนะคะแนวทางอีกท่านหนึ่งที่เข้าบ่อยเดินดีเนาะค่ะเนื่องจากว่าจำนวนก็จะเยอะๆอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ก็เข้าบ่อยนะคะสำหรับแนวทางของแอดรัชนกชุดนี้นะคะ งวดนี้นะคะแนวทางใหม่ก็มาแล้วเนาะค่ะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง และเจ็ดสามนะคะ และคราวนี้ค่ะพี่น้องแอดรัชนกก็ตัดให้นะคะตัดให้เหลือน้อยชุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเอาเลขที่เคยออกแล้วตัดทิ้งไปเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเหลือนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกสอง และหกสามนะคะ หกสอง ก็เคยออกอยู่เด้อค่ะพี่น้องเพิ่นก็บ่ตัดทิ้งคงจะเป็นเลขเด่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะคะพี่น้องเลขที่เคยออกแล้วมาออกอีกได้นะคะช่วงนี้รัฐบาลไทยออกแต่เลขเดิมๆเนาะค่ะ เราจะมาปิดท้ายกันที่แนวทางของอาจารย์ดุยพลันนะคะเพิ่นให้ไว้ลงไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเรานะคะเราก็ต้องดูข้อมูลเก็บข้อมูลกันไปเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หกสามเนาะค่ะพี่น้องเนาะผิดไปหนึ่งแต้มนะคะมาดูกันที่งวดใหม่เลยค่ะสิบหกสิงหาคมนะคะหลักร้อยเพิ่นให้สองและสามค่ะคู่โต๊ดมีสาม สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ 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 ห้า สี่ หกนะคะเน้นคือสีแดงนะคะถ้าสีแดงเอาสองมาใส่ก็สอง สาม สี่เนาะค่ะ สาม สาม สี่เนาะค่ะ สอง สี่ ห้านะคะ สาม สี่ ห้าค่ะพี่น้องเป็นตัวเก่าเนาะค่ะและสาม สี่ หก สอง สี่ หกก็มารอลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนชุดคู่ล่างนะคะงวดนี้มีศูนย์ หนึ่งและเก้านะคะแล้วก็สองด้วยค่ะพี่น้องคู่หลักคือศูนย์ สอง หนึ่ง สองและเก้า สองคู่รองคือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้าและหนึ่ง เก้านะคะ แนวทางของอาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะของแอดทะเลใจแม่มอนอย่างบ่เห็นเด้อค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็หลุดเนาะค่ะแอดทะเลใจนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มอนก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังผิดพลาดประการ และเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะถ้ามีเสียงสอดแทรกเข้าไปในคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะเสียงลูกแม่ม่อนเล่นเกมเนาะค่ะ เอ ไอ คงอีบ่จับแม่ม่อนได้ดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ